ตอกย้ำดริฟสนั่นที่สุดแห่งความมันของสยามประเทศ ความแรงทะลุกฎเกณฑ์ มาร่วมกันระเบิดศึกความร้อนแรง ความมันดุดันที่สุดของรถดริฟต์กีฬามอเตอร์สปอร์ตที่คุณผู้ชมจะได้สัมผัสความตื่นเต้น ความสนุกและลุ้นระทึกตลอดการแข่งขัน กับนักแข่งและทีมแข่งมาตรฐานระดับสากล ในรายการแข่งขันดริฟต์ที่ใหญ่ที่สุดของชาวไทย กับรายการ Underground Drift สองพันยี่สิบสาม สนาม สอง วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ และสนาม สาม วันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม ณ ลานอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ร่วมมันส์กันตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไป ห้ามพลาด ภายในงาน พบกับสุดยอดนักแข่งดริฟต์ชั้นแนวหน้า ใกล้ชิดกระทบไหล่ดารานำทีมโดย เอ็มอรรถพล ดาวิเดโดริโก และนักแข่งแนวหน้าชั้นนำของประเทศไทย และนักแข่งต่างประเทศ พร้อมกับกิจกรรมแท็กซี่ดริฟต์ที่ผู้ชมสามารถจะได้นั่งรถแข่งจริง จากสนามจริง และบูธสินค้าจากผู้สนับสนุนของแจกของรางวัลอีกมากมาย ความมันส์ที่มาให้ชมอย่างใกล้ชิด มาลุ้นมาเชียร์ใครจะคว้าชัยทั้งสองสนาม แล้วเรามาเจอกัน